นี้เดี๋ยวนำพาทุกคนนะคะมาวิกล้อง YouTube สวยมากเลยอ่ะ ป้าดลุงโกมาดู เฮ้ย มาดู อ๋อ ตัวเองสวัสดีจ้าพี่น้องชาว YouTube ทุกคนเนาะอยู่ในช่องของครูมนต์ TMP Car2 เนาะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเนาะอาจจะไม่ได้นานนะเพราะว่ากลัวแบตหมดเมื่อกี้เรามาจากอีกแพลตฟอร์มมาจากอีกบ้านดำบ้านดำเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เข้าสู่บ้านแดง ตัวเองจ๋า สำหรับใครสะดวกในช่วงนี้เนาะแวะเข้ามาเจอกันแวะเข้ามาทักทายกันนะคะ แวะเข้ามาทักทายกันมาเจอกัน สำหรับรถคันนี้ที่ทุกคนเห็นเนาะ Mitsubishi Cedia ค่ะตัวนี้ Mitsubishi Lancer Cedia SEI ตัวนี้เป็นตัว Limited นะปี 2002 ค่ะตัวเองจ๋า ทำสีใหม่นะคันนี้นะจบแค่ 59,000 เนาะทำสีให้ใหม่แล้วอะค่ะ ทำสีให้ใหม่เนาะ เป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้เกียร์ shift 6 speed อะค่ะคันนี้6 speed เลยสีทุกคนจะให้ดูความเงาของสีนะคะเป็นตัว Cedia แต่ว่าทำสีให้ใหม่เรียบร้อยสำหรับคันนี้นะคะตัวเองจ๋า เดี๋ยวให้ดูในช่วงนี้เลยเนาะสำหรับใครที่กำลังมองหารถเนาะสำหรับใครมองหารถหลักหมื่นนะคะ และจะใช้รถเดินทางไกลกลับบ้านในช่วงปีใหม่แนะนำคันนี้ได้เลยนะสำหรับใครที่กำลังมองหาหลักหมื่นและมีเงินงบประมาณอยู่ที่ 59,000 เนาะสำหรับคันนี้ทดสอบทางไกลให้แล้วอะค่ะตัวเองทดสอบทางไกลให้แล้ว ทางไกลระยะทางเกือบ900 กิโลเมตรอะค่ะเนี่ยสำหรับคันนี้ค่ะเสร็จแล้ว ก็เลยเอามาทำสีใหม่ แต่ตรงนี้มันจะเจอแดดนิดนึงเนาะเพราะฉะนั้นนะไม่เป็นไรนะคะ เมื่อยมือ <laughs> เจอทีมงานเจอ เปลี่ยนมุมเนี่ยค่ะเนาะ เดี๋ยวทุกคนได้ดูไปพร้อมกันก่อนทุกซอกทุกมุมก่อนนะสำหรับคันนี้นะ วันก่อนที่เราแกะทุกซอกให้ดูทุกคนจะเห็นว่า พาดูแล้วตรงห้องเครื่องทุกคนจะเห็นว่าคันนี้ไม่มีชนหนักนะคะไม่ว่าจะเป็นร่องรูต่างๆหรือว่ารอยยับรอยย่นการซ้อนทับแผ่นเหล็กหรือว่าจะส่วนของเม็ดอาร์คอะค่ะทุกคนอยู่ในสภาพเดิมๆโรงงานตามปกติอะค่ะไม่มีร่องรอยของการชนนะสำหรับรถคันนี้ไม่มีชนนะคะ confirm นะคะตัวเองจ๋า ด้วยการดูรถมือสองตามหลักการดูรถมือสองเราเปิดดูทุกซอกทุกมุมตั้งแต่ตอนทำสีสำหรับคันนี้นะคะตัวซีเดียเนี้ย ทำไมมันเงาขนาดนั้นนะตัวเองเพราะคุณมันทำสีใหม่นะเพื่อนๆจ๋าคันนี้ทำสีให้ใหม่นะสำหรับรถคันนี้เราเรียกว่ารถนำโชคเนาะ จบแค่ 59,000อะค่ะทุกคนจ๋าก็สามารถที่บริการส่งให้ได้ทั่วไทยสำหรับคันนี้เป็นรถบ้าน รถที่เจ้าของเดิมที่ใช้งานเนาะเขาก็ปล่อยมาให้เราเสร็จแล้วเราก็เอามาทำสีให้กับ พี่น้อง FC ก่อนเนาะสำหรับใครมองหารถกลับบ้านนะสามารถทักส่วนตัวคุณมนได้เลยนะสวัสดีทุกคนนะคะกับ 6,000 คนยินดีต้อนรับสู่การไลฟ์ในช่วงเที่ยงเนาะช่วงบ่ายๆนะคะตัวเองจ๋า สำหรับใครพิกัดตอนนี้นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ในส่วนของ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะสำหรับใครอยู่ใกล้เข้ามาดูได้เลยมาลองขับได้แต่ว่าใครไม่สะดวกเนาะส่งให้ได้ ส่งให้ได้ ส่งให้ได้แบบทั่วไทยเลย ตัวเองจ๋าในส่วนนี้เนาะส่วนนี้เมื่อวานนะทำสีใหม่นะคะมันเสร็จเมื่อวานวันนี้ก็นำพาทุกคนเข้ามา เนี่ยในส่วนของทีมงาน ลงล้อ ทีมงานเก็บงานภายใน อันนี้คุณยายรุนเก็บงานภายในนะคะอันนี้พระเอกของเรานะคะ สาริตรูปหล่อและที่เห็นนู่นเป็นดาราหน้ากล้อง ดาราหน้ากล้องจะทำหน้าที่ เก็บงานโดยทั่วไปนะคะเนาะ นี่นะ ส่วนนี้เฮียโกนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะทีมงานในการที่จะเก็บงานให้รถของพี่น้องได้สะอาดเรียบร้อยสปาภายนอกภายในแบบนี้ค่ะมั่นใจได้สีจะเงางามแจ่มวิ้งวิ้งว้าวๆเลยค่ะและรถคันนี้นะคุณมนทำสีให้ใหม่นะตัวเองจ๋า ทำสีให้ใหม่ในเรื่องของความสวยภายนอกเนี่ย โอเคถือว่าผ่านเลยอะไปจอดไม่อายใครอะ ขับไปจอดไปเทียบกับรถใหม่ก็ไม่อายใครเนาะก็ติดสติกเกอร์ข้างหลังว่ารถคันนี้ซื้อเงินสดก็ได้แบบนี้เนาะตัวเองเนาะ ก็แบบนี้ค่ะนี่คือส่วนนี้เขาลงล้อเรียบร้อยทุกคนจะเห็นความเงางาม และมันมาตัดกันเนี่ยค่ะสีใหม่นะตัวเองแล้วก็ สำหรับคันนี้นะคะ ยางใหม่4เส้นนะคะ ยางใหม่4เส้นนะ ยางใหม่ทั้ง4เส้นใช้ยาวๆไปเลยค่ะใช้ยาวๆไปเลยในส่วนของห้องเครื่องนะตัวเองจ๋าในส่วนของห้องเครื่องทุกคนจะดูตามร่องต่างๆนะรถคันนี้ไม่มีชนหนักนะจะดูนะรอยยับรอยย่นรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะคะการซ้อนทับแผ่นเหล็กต่างๆเนาะอันนี้เดิมๆโรงงานส่วนคานหน้าตัวเองเดี๋ยวดูคานหน้านะ ดูคานหน้านี่มั่นใจคันนี้ไม่มีชนหนักนะเดี๋ยวจะให้ทุกคนค่อยๆดูไปพร้อมกันนะ ในส่วนของคันหน้าจุดที่ดูง่ายๆที่สุดสำหรับคนทั่วไปเนาะมันจะได้เห็นภาพชัดๆคือ เพื่อนๆสามารถไปดูในส่วนของรูอะค่ะรูกลมรูเหลี่ยมรูรีพวกนี้ค่ะให้มันอยู่เดิมๆเดิมๆมันบอกอะไรบอกว่ามันไม่มีการชนนะคะเพราะว่าถ้ามีการชนรูต่างๆมันจะบิดจะเบี้ยวอะค่ะมันจะเป๋ไปแบบเนี้ยแต่อันนี้เขาอยู่สภาพเดิมๆเนาะรูกลมเป็นกลมรูรีเป็นรีรูเหลี่ยมก็เป็นเหลี่ยมเพราะฉะนั้นในส่วนของคานหน้าส่วนนี้บอกให้รู้ว่า ไม่มีการชนหนักผ่านตรงด้านหน้านะเพราะว่าถ้ามีการชนหนักอะค่ะ ช่างเขาจะต้องมีการเคาะการดึงออกมาและมีการเคาะทำสีใหม่แบบนี้มันจะต้องมีร่องมีรอยแบบให้เห็นความบิดเบี้ยวอะค่ะแต่นี่คือเขาเก่าตามสภาพอายุการใช้งานนะตัวเองจ๋าเนาะ กับ 8,000 คนนะคะขอบคุณทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะฝั่งนี้เหมือนกันอย่างตาม ตัวเบ้าโชกอะค่ะเบ้าโชกเนี่ยตัวเม็ดอาร์คต่างๆนะคะก็อยู่สภาพเดิมๆอะค่ะ เบ้าโชกอยู่ใน สังเกตที่เม็ดอาร์คนะเดิมๆโรงงานนะคะเม็ดอาร์คก็เดิมๆโรงงานเนาะไม่มีการผิดรูปผิดร่างอะค่ะทุกคนจ๋า มาแบบนี้นี่คือเก่าตามสภาพอายุการใช้งานนะสำหรับรถราคาหลักหมื่นเนาะ confirm ไม่มีชนหน้านะไม่มีชนหน้านะคะทุกคนไม่มีชนหน้านะคะ ช่างสปาภายนอกภายในทุกคนถ้าสัมผัสได้กลิ่นนี้หอมมากๆนะและทุกคนจะเห็นห้องเครื่องนี่คือ เฮียโกนะคะ ดูแลในส่วนของห้องเครื่องทุกคนจะเห็นความแจ่มวิ้งว้าวเลยค่ะ confirm ว่า ด้านหน้าไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อนี่คือรถสภาพเดิมๆนะคะตัวเองจ๋าและทดสอบเครื่องเดินทางไกล900 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นนี่คือสมรรถนะของรถรุ่นนี้ไปได้ไกลมากๆและก็ใช้งานได้จริงนะคะเดินทางไกลได้นะ สำหรับรถแค่ราคา 59,000 เนี่ยคือถือว่า ตอบโจทย์กับพี่น้องได้สำหรับใครสนใจก็ทักส่วนตัวครูมนมาได้เลยนะทักส่วนตัวทักไลน์ส่วนตัวมาได้เลยนะคะตัวเองจ๋าเนาะขอบคุณทุกคนนะคะ confirm ว่าด้านหน้าไม่มีชนนะด้านหน้าไม่มีชนนะฝากระโปรงนี่ก็เดิมๆมาค่ะฝากระโปรงเดิมๆนะไม่มีชนจากด้านหน้าค่ะ ไม่มีการชนจากด้านหน้าค่ะ และในส่วนของด้านข้างไม่มีการชนเพราะว่าเมื่อวานครูมนได้ คือทำสีใหม่เนาะเนื่องจากว่าคันนี้ทำสีใหม่นะคะตัวเอง ทำสีใหม่เมื่อวานนี้เรารื้อออกมาหมดเลยอะค่ะเรารื้อออกมาให้ทุกคนได้เห็นหมดเลยว่า จอประตูทั้ง4ด้านนะคะจอประตูทั้งหมดเนี่ยค่ะคือในส่วนของจอประตูที่เรารื้อออกมานะคะ เม็ดอาร์คต่างๆยังเดิมๆนะคะทุกคนจ๋าเม็ดอาร์คยังเดิมๆแล้วก็การซ้อนทับแผ่นเหล็กอะค่ะเขาซ้อนทับด้วยโครงสร้างหลักเดิมๆอะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ confirm ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหน้าไม่มีชนด้านข้างไม่มีชนท้ายนะนี่คือสภาพเดิมๆรับประกันว่าไม่มีการชนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะและตอนนี้นะคะ มีการสปาภายในดูทีมงานนะเนี่ยด้านหลังพระเอกสาริศนะด้านหน้านี่พระเอกจากหนังเรื่องพระนเรศวรไปแบกกล้องมาประมาณ10 ปี <laughs> 10-20 ปีอะค่ะเบื่อขากล้องแล้วก็เลยมาอยู่กับรถ
รอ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 
<laughs> เนี่ยค่ะทุกคนจ๋าสภาพภายในนะสภาพภายในอ่ะ เดิมๆนะคะไม่มีแตกนะคอนโซลหน้าไม่มีแตกมีหักนะแผงประตูก็อยู่สภาพเดิมๆอะค่ะเนาะ เป็นหนังทั้งหมดนะคะรถคันนี้รุ่นนี้นะคะ หนังแท้หนังแท้ เบาะต่างๆก็หนังแท้ทั้งหมดเลยทั้งตัวทั้งห้องเนี่ยค่ะ เบาะหนังแท้แต่ว่าเขาจะเก่าตามสภาพอายุการใช้งานนะคะเพราะฉะนั้นนะเบาะไม่มีปัญหาเนาะมันเป็นเรื่องรองแบบนะคะเราสามารถที่จะใช้ ชุดหุ้มเบาะได้เปลี่ยนได้
หนังแท้ หนังแท้ครับหนังแท้เนี่ย
หนังแท้ใช่ไหม
หนังแท้หยิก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 
ว้า ตัวคอนโซลหน้านะคะตัวเองจ๋าไม่มีจุดแตกหักไม่มีจุดร้าวไม่มีจุดไหนที่มันบ่งบอกว่ามันเสียหายแต่ว่าเขาเก่าตามอายุการใช้งานนะคะ ระบบแอร์เย็นนะแอร์เย็นเปิดเพลงได้อะค่ะเชื่อม AUX ได้เลย USB เนาะ ในส่วนของ แอร์ระบบแอร์ปกติอะค่ะใช้งานได้ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดนะคะระบบไฟปกตินะ ใช้ได้เกียร์ออโต้นะตัวเอง เกียร์ออโต้นะคะทุกคนจ๋าเกียร์ออโต้6 speed ค่ะเกียร์ shift 6 speed ค่ะเป็นรุ่น limited เนาะ สำหรับมิซูบิชิ แลนเซอร์ซีเดียนะคะ แลนเซอร์ซีเดีย
เออดี เออสีมันนี่อยู่
นี่นะ ภายในก็ให้ทุกคนได้เห็นเนาะสำหรับสภาพภายใน ในส่วนของภายในทุกคนนี่คือรถที่ทำสีใหม่เนาะเพราะฉะนั้นความสวยงามยังคงเดิมยังคงเดิมเดี๋ยวให้ทุกคนได้เห็นมุมนี้อีกนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะเนาะสำหรับใครสนใจใครกำลังมองหารถราคาหลักหมื่นไปใช้งานในช่วงปีใหม่นะสามารถทักมาได้เลยเนาะ วันนี้มีโอกาสให้ทุกคนได้เห็นภาพโดยรวมทั้งหมดแต่วันที่ทำสีลืมเสียดายไม่ได้มาให้พี่น้องทาง YouTube ได้ชมกันเนาะเพราะว่าเราไลฟ์ทุกตอนผ่านช่อง แอปสีดำอะค่ะเพราะฉะนั้นน่ะเนาะไม่เป็นไรก็มาดูวันนี้มันก็สมบูรณ์แล้วในส่วนของการทำสีเรียบร้อยและการนำพาทุกคนมาดูค่ะว่ารถที่ชนหนักเขาดูยังไงก็พาพี่น้องดูไปแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของห้องเครื่องแบบนะคะพาทุกคนดูแล้วดูเม็ดอาร์คดูรอยตะเข็บ ดูการซ้อนทับแผ่นเหล็กแบบนี้ค่ะ อยู่ในสภาพปกติเพราะฉะนั้นคันนี้ confirm ว่าไม่มีชนหนักเนาะไม่มีชนหนักนะคะสีเงางามนะคะตัวเองจ๋า ในส่วนของท้าย ฝาท้ายตรงนี้นะไม่มีการชนหนักนะสภาพเดิมๆเนาะ สภาพเดิมๆโรงงานมานะคะเก่าตามอายุการใช้งานนะคะ ตรงนี้เดิมๆสวยงามนะ ดูร่องรูต่างๆนะตัวเองดู ไม่มีชนด้านท้ายนะคะไม่มีชนด้านท้ายนะ บางส่วนก็เก่าตามอายุการใช้งานนะคะ confirm ว่าไม่มีการชนจากด้านท้ายนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นนี่คือฝั่งขวาเนาะ คนดูอีกทีหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ไม่มีชนนะคะทุกคน ดูสภาพ ร่องรูต่างๆร่องน้ำแผ่นพับรอยยับรอยย่นนี่จากโรงงานค่ะเม็ดอาร์คต่างๆอยู่สภาพเดิมๆโรงงานเนาะอันนี้ confirm นะคะ confirm นะจ๊ะตัวเองจ๋า สำหรับคันนี้ไม่มีการชนไม่มีชนหนักไม่มีชนเลยค่ะทั้งด้านหน้าด้านท้ายหรือจะเป็นด้านข้างดูจากจอประตูทั้ง4บานเนาะที่เราดูแล้วนี่คือรถคันนี้ผ่านนะไม่มีการชนในเรื่องชนไม่มีชนหนัก ทีนี้สิ่งที่พี่น้องจะได้เนาะสำหรับรถคันนี้เนาะสำหรับคันนี้จบแค่ 59,000 เนาะ ในเรื่องของยางอะค่ะ4เส้นเนี่ยเป็นยางปี 2023 นะเป็นปีที่แล้วนะคะตัวเองจ๋า ดอกยางยังลึกๆเหลือๆค่ะสามารถใช้งานได้ยาวเลยอะ ใช้งานได้อีกยาวอะค่ะนี่คือยางปี 2023 นะคะ เนาะ แม็กแท้นะแม็กแท้ที่มากับรถนะคะนี่คือยางใหม่4เส้นยางปี 2023 สามารถใช้งานยาวๆได้สำหรับในเรื่องของสีรถสีก็ทำให้ใหม่นะคะสีทำให้ใหม่ภายใน แผงประตูมันก็เดิมๆแบบนี้ทั้ง4ประตูเนาะ แล้วก็ภายในอะค่ะตัวเอง คอนโซลหน้าสมบูรณ์สมบูรณ์ทุกจุดนะคะใช้งานได้ครบทุกจุดนะคะตัวเองจ๋าใช้งานได้ครบทุกจุดเนาะ ระบบไฟระบบแอร์ใช้งานได้ครบนะ ตรงนี้ใช้งานได้ครบค่ะ เดี๋ยวนะ ใช้งานได้ครบนะคะ กระจกไฟฟ้านี่สามารถที่จะปรับได้นะตัวเองสามารถปรับจากตรงนี้ได้เลยระบบไฟฟ้าสามารถควบคุมด้วยจุดนี้ได้เลยนะ ก็สามารถที่จะปรับไม่ว่าเราจะปรับไปที่จุดไหนต้องการปรับ กระจกฝั่งขวาก็มาที่ตัว R แค่นี้ค่ะและต้องการปรับกระจกฝั่งซ้ายก็ไปที่ตัว L เนาะนี่คือทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะไม่มีปัญหาตรงนี้คือสามารถใช้งานได้เอาง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ ระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะ สังเกตพวงมาลัยนะถ้าการใช้งานที่หนักมากๆมันจะพัง จะมีรอยแตกลายงาแบบนี้แต่สำหรับคันนี้ตัวเอง ก็ถือว่าคนเก่าคนเจ้าของเดิมก็ดูแลมาดีอะค่ะเนาะขอบคุณทุกคนนะคะกับวันนี้นะเข้ามาเยอะแยะพี่น้องชาว YouTube ทุกคนเนาะตัวเองคอนโซลหน้าค่ะทุกจุดใช้งานได้ปกตินะ ใช้งานได้ปกติอะค่ะ ระบบแอร์ระบบแตรระบบไฟใช้งานได้ครบเนาะ สำหรับคันนี้เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ค่ะเนาะเพราะฉะนั้นใครกำลังมองหารถราคาหลักหมื่นใครกำลังมองหารถเพื่อใช้เดินทางกลับบ้านในช่วงปีใหม่นะมีงบแค่ 59,000 ก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้เลยเราพร้อมที่จะส่งให้พร้อมที่จะส่งให้ทักมาวันนี้พรุ่งนี้ไปส่งให้ได้เลยเล่มเอกสารครบพร้อมโอนค่ะรับประกันการโอน 100% รถถูกต้องตามกฎหมาย 100% เนาะเพราะฉะนั้นนะจ๊ะตัวเองจ๋ารถมันเงาแบบนี้เพราะเราทำสีให้ใหม่ค่ะรถทำสีให้ใหม่รถไม่มีชนหนักไม่มีชนหนักพิสูจน์ทดสอบให้ทุกซอกทุกมุมแล้วค่ะที่ทำสีให้ใหม่เพราะว่าตอนแรกอะค่ะมันมีปัญหาที่ฝากระโปรงเนาะสีมันเก่าอะโดนแดดเลียแบบนี้ค่ะมันก็มีเก่ามีอะไรตามอายุการใช้งานเนาะเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากให้พี่น้องได้รถที่สวยงามก็เลยทำสีให้ใหม่นี่คือรถนำโชคนะจ๊ะสำหรับใครมองหารถราคาหลักหมื่นจบตรงนี้เนาะก็สามารถทักส่วนตัวครูมนได้นะทักไลน์ส่วนตัวเข้ามาได้เลยเนาะสำหรับ ID Line ที่ให้ไว้หน้าช่องก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้ทันทีเนาะแล้วยังไงเจอกันอีกทีนะคะสำหรับใครต้องการมาดูรถนะตอนนี้ในส่วนนี้เราอยู่ที่คาแคร์ นะเพราะฉะนั้นทักเข้ามาได้เลยค่ะก็จะขออนุญาตจบตรงนี้ลงตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ ใช่ใช่จบแค่ 59,000 ค่ะ จบ 59,000 ค่ะทุกคน โอเคนะจ๊ะ